ข้อที่สามจำนวนเต็มบวกสามจำนวนเรียงติดกันเมื่อนำมาคูณกันมีค่าเท่ากับสี่สิบเท่าของผลบวกของทั้งสามจำนวนนั้นและผลคูณของทั้งสามจำนวนมีค่าเท่าใดอย่างแรกต้องเข้าใจก่อน อันนี้ เป็นคีย์แบบไหนแล้วเงื่อนไขที่เขาให้มาเราสามารถหาคำตอบได้หรือไม่ทีนี้มาดูเลยจำนวนเต็มบวกที่ติดกันเช่น เป็นยังไง มันห่างกันทีละ หนึ่งถูกป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแหละเราจะลองมาสร้างดูว่าจำนวนเต็มบวกที่เรียงติดกันจะเป็นรูปแบบไหนถ้าพี่ให้ตัวแรกเป็น x ตัวต่อมาก็จะเป็น x บวก หนึ่งตัวถัดไปก็เป็น x บวกสองแบบนี้ถูกไหมแล้วถ้าพี่ให้ตัวสุดท้ายเป็น x บ้างล่ะก็ได้เหมือนกันถูกป่ะตัวนี้ก็จะลดลงมาหนึ่งตัวนี้จะลดลงมาอีกหนึ่งแบบนี้แล้วให้ตรงไหนได้อีกตรงกลางไงตรงกลางก็เป็น x ได้ตรงนี้ก็จะเพิ่มมาหนึ่งถูกป่ะแล้วข้างหน้าสุดก็ลงไปหนึ่ง ทีนี้ทั้งสามแบบเนี่ยสามารถหาคำตอบได้ทั้งหมดเลยโอเคป่ะแต่พี่จะคิดสองแบบนี้ให้ดูโอเคไหม เพราะว่าถ้าอันนี้กับอันนี้ก็จะคล้ายๆกันโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันสองแบบนี้จะทำให้เรามีความแตกต่างตรงไหนได้บ้างแต่ว่า ทั้งหมดเลยหาคำตอบได้เนาะน้องจะตั้งแบบไหนก็ได้โอเคไหมงั้นหลังจากที่เราตั้งได้แล้วจำนวนเต็มบวกสามจำนวนที่เรียงติดกันคืออะไรเรามาดูเงื่อนไขเงื่อนไขเขาบอกว่าเมื่อนำมาคูณกัน นี่อันแรกนะ คูณกันแล้วมีผลบวกเป็นสี่สิบเท่าของผลบวกของทั้งสามจำนวนนั้นสามจำนวนบวกกันได้แหละ x บวก x บวก x ได้ สาม x หนึ่งบวกสองได้สามแบบนี้โอเคปะก่อนอื่นที่พี่จะทำอะไรพี่ก็สังเกตในนี้พี่เจอแหละสามมันคูณร่วมอยู่ใช่ไหมเราก็จะใช้สมบัติของระบบจำนวนเต็มที่เราเรียนกันไปนี่แหละทำอะไรออกมา ดึงออกมาถูกไหม แบบนี้ พอดึงออกมาแล้วทำไง ทำไมพี่ตัดได้ทำไมพี่หาร x บวกหนึ่งทั้งสองข้างของสมการนี้ได้ จำได้ป่ะว่าพี่เคยย้ำเตือนน้องๆบ่อยๆว่า ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยส่วน ตัวส่วนตัวหารข้างล่างเนี่ย ห้ามเป็นศูนย์ถูกป่ะแต่ว่าข้อนี้ที่มันหารได้เพราะเรารู้แน่ๆว่า x บวกหนึ่งไม่เป็นศูนย์เพราะอะไร x เนี่ย เป็นจำนวน เต็มบวกเขาบอกมานะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่เลยรู้ว่า x บวกหนึ่งเนี่ยไม่เป็นศูนย์แน่นอน เพราะจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดอะ ก็เป็นหนึ่งแล้วถูกไหมแล้วหนึ่งมาบวกหนึ่งก็ยังเป็นสองเลยเห็นปะน้อยที่สุดแล้วยังเป็นสองเลยเพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่มีทางเป็นศูนย์เราจึงตัดแบบนี้ได้นะถ้าเราไม่แน่ใจไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะโอเคไหมเพราะว่าส่วนห้ามเป็นศูนย์โอเคไหมถ้าหานี่โดยที่ไม่ดูนี่เจ๊งเลยนะแต่ข้อนี้ทำได้แล้วเหลืออะไรบ้างเหลือ x คูณ x บวกสองแล้วก็สี่สิบคูณสามโอเคปะ ถ้าเป็นสำหรับน้องๆมสองมสามแล้วอาจจะแก้สมการกำลังสองถูกไหมแต่สำหรับน้องๆมหนึ่งพี่ใช้วิธีนี้เลยแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบตัวสี่สิบกับสามออกมาว่ามีอะไรที่ต่างกันอยู่สองแล้วจับคูณกันได้ไหม ตรงนี้มีสี่คูณละคูณแปดถูกปะ แล้วก็มีมีห้าคูณแปดโอเคไหม แล้วมีสี่คูณสองทีนี้ก็มาดูว่าจับซิลองจับคู่สอง สาม หกไหมแล้วสี่คูณห้าไหม มันก็ไม่น่าใช่ใช่ป่ะเพราะอะไรเพราะว่าต้องเป็นตัวที่คูณกันแล้วก็ต่างกันอยู่สองโอเคป่ะ ถ้าเราต้องหาให้ได้ว่าสองตัวนั้นคืออะไร พี่เจอตัวนี้เลย ห้ากับสอง แล้วก็ สี่กับ สามโอเคป่ะ ได้แหละ สี่คูณสามเป็นสิบสอง ห้าคูณสิบเป็นห้าคูณสองเป็นสิบได้ไหมเป็นตัวที่ห่างกันอยู่ สองจริงป่ะ เพราะฉะนั้นเราเลยได้ว่า x เป็นสิบ x เป็นสิบเห็นไหมตรงไหม ถ้า x เป็นสิบก็คือจำนวนแรกจำนวนที่สองจะเป็นสิบเอ็ดจำนวนที่สามก็เป็นสิบสองตามนี้โอเคป่ะ อันนี้เข้าใจไหมก็คืออาจจะใช้วิธีเอ่อแยกตัวประกอบแล้วก็จัดรูปเป็นกำลังสองก็ได้เนาะเป็นสมการกำลังสองแล้วก็แยกตัวประกอบใช่ไหมแต่อันนี้คือสำหรับน้องมหนึ่งเราสามารถใช้ความรู้ที่เรารู้ได้ก็คือการแยกตัวประกอบนั่นเองแล้วก็ดูซิว่าจำนวนไหนที่สอดคล้องกับเงื่อนไขนี้โอเคป่ะเราได้ชุดจำนวนนี้ออกมาเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสองคำถามเขาคือผล คูณของทั้งสามจำนวนนั้นคืออะไร ถูกไหมผลคูณก็เอามาคูณกันเลย ก็เป็นสิบคูณสิบเอ็ดคูณสิบสอง สิบเอ็ดคูณสิบสองได้หนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วก็คูณอีกสิบเป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เป็นคำตอบเนาะแบบนี้ ทีนี้พี่บอกว่าพี่จะคิดอีกแบบหนึ่งให้ดูด้วยเนาะถ้าตั้งตัวแปรเป็นแบบอื่นใช่ไหมเหลืออะไรแบบนี้นะพี่จะทำให้ดูนะ เขาบอกว่าผลคูณคูณกันใช่ไหมก็จะมี x ลบหนึ่ง คูณ x แล้วก็คูณ x บวกหนึ่งมีค่าเป็นไง สี่สิบเท่าของสามจำนวนนั้นบวกกันใช่ปะบวกกันได้ไงอ่ะ x บวก x บวก x เป็น สาม x ลบหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นศูนย์หายไปเลยทีนี้เหมือนเดิม พี่หารด้วย x ทั้งสองข้างของสมการได้หรือตัดออกไปแบบนี้เพราะอะไร x ไม่เท่ากับศูนย์แน่ๆมันเป็นจำนวนเต็มบวกพี่เลยทำแบบนี้ได้นะถ้าน้องไม่รู้ว่ามันไม่เป็นศูนย์แน่ๆเนี่ยน้องห้ามทำแบบนี้นะโอเคไหมตอนนี้พี่ก็เลยเหลือ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คิดเหมือนเมื่อกี้เลยสำหรับน้องๆมหนึ่งก็คือหาเลยตัวไหนนะที่มันห่างกันอยู่อันนี้ต้องห่างกันอยู่สองก็เหมือนเดิมถูกไหม ให้สิบคูณสิบสองแต่ถ้าเป็นพี่ พี่ๆเริ่มขึ้นมาเนี่ยพี่จะให้ใช้ สูตรที่บอกว่าหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเราจะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแบบนี้ หรือมันมาจากการคูณกระจายโอเคปะนี่ได้ x กำลังสอง แล้วก็เป็นบวก x ถูกไหม แล้วถ้าเป็นสีแดงก็คือมีลบ x แล้วก็ลบหนึ่งเป็นไงบวก x กับลบ x ตัดไปเหลือ x กำลังสองลบหนึ่งแบบนี้ แต่ถ้าสำหรับน้องๆเนี่ยก็อาจจะใช้แยกตัวประกอบเลยแต่นี้ฟังไว้เฉยๆเนาะถ้ายังไม่เคยรู้สูตรนี้มาก่อน เป็นนี้ก็จะเหลือ x กำลังสองแล้วก็ย้ายหนึ่งมาบวกแบบนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด x ของเราจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเพราะฉะนั้น x อะไรกำลังสองแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คุ้นๆไหม สิบเอ็ดไงเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดคือตัวกลางใช่ปะ ถัดไปก็คือสิบสองลดลงมาก็คือสิบเห็นไงคำตอบเหมือนกันเลยไหม คำตอบเหมือนกับที่คิดวิธีนี้เลยเนาะเพราะฉะนั้นเราจะตั้งตัวแปรแบบไหนก็ได้โอเคปะสำคัญที่สำคัญคือข้อควรระวังต่างๆเนี่ยแล้วก็การแก้สมการของน้องๆถูกต้องหรือเปล่าถ้าถูกต้องก็ตอบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เลยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ